เขา เขาพับผ้า เออ เราจอด ดูบรรยากาศ อ๋อ เสาดีแทค เอ ไอ เอส ทู โอ้สามเสาเลย เขาพับผ้า ก็เป็น จุด ชมวิวนะครับ ก็เป็น รีสอร์ท ร้านกาแฟ พับผ้า คาเฟ่ พับผ้าคาแฟ โอเค บรรยากาศ เออ ไม่ธรรมดาเนาะก็รีวิวให้เพื่อนๆดู แนวของหิน โอ้ นี่มันเป็น โม่บดแป้งสมัยไหนนะเนี่ย พับผ้า เขาพับผ้า ไทยฟู้ดโฮเทลฟู้ดโอเค อ่ะสั่งจองเมนูอาหาร อ่ะ เดี๋ยวเรา สั่งกาแฟไว้ กินกาแฟบนเขาพับผ้าเลยเนี่ย อ่ะน้องก็ชงมาแล้วเราเรา สั่งไว้แล้ว คอนเทนต์บรรยากาศหน่อยเออว่ะ เอาทำไมแก้วสั้นอ่ะ ฮะ
เที่ยวนี้ค่ะ
ฮะ โอเคเนาะแก้วเขาจะสั้นเราก็คิดกูดีนะเนี่ย แก้วสั้นแต่มันอ้วนนะโอเคแก้วสั้นแต่อ้วน จริงๆแล้วเป็นของเถ้าแก่หรือของบริษัทเนี่ย เป็นของเถ้าแก่หรือบริษัท
โอเค
เถ้าแก่นะโอ้โห
มีที่พักด้วยค่ะ
มีที่พักด้วยใช่ไหมเดี๋ยวขอชมมุมตรงนู้นเคยมานานแล้วเคยเคยมานานแล้ว เออเดี๋ยวเราเอามุมนี้ก่อนเอามุมนี้ก่อนต้นมะพร้าว เอามุมนี้ก่อนโอเค มุมกาแฟโอ้ มุมกาแฟเขาพระผ้า อ๋อ จอดรถตรงนี้ได้เลยอืม ไหลทาง ก็เป็นเขาพระผ้าเนาะ คอนเทนต์นะนี่ เขาพระผ้าฝั่งนู้นจะเป็นร้านกาแฟเหมือนกัน ถนนฝั่งนี้ไปตรัง ฝั่งไปพัทลุง อ่ะ เราเดินชมบรรยากาศนะอืมอืม อืม นี่เขาพับผ้า กาแฟหนอมกลุ่น อ๋อมันเชื่อมกับร้าน มันเชื่อมกับร้านอืม อืม อืม เป็นรูปแบบกองไม้ จุดชมวิวเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นนะฮะ เราเดินไปตรงนู้น โอเคก็เราต้องทำเวลา อ๋อ จังหวัดตรังมันก็ โลโก้มันก็จะเป็น ปลาประยูนนะโอเค อ่ะเราเดินเชื่อมเพื่อนๆดูบรรยากาศเดี๋ยวไปที่รถเลย นี่บรรยากาศเขาเลย ทางลงทางเดิน เอออ่ะห้องนอนห้องน้ำที่เราไปมุมกาแฟมาแล้ว อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์สั่งของ สั่งของกลับบ้านหรือสั่งของมาเอา โอเค บรรยากาศ เขาปักผ้า มานั่งสวย ไม้เลย สวยสวย จุดถ่ายรูป เช็คอินนะ คนเยอะนะ นั่งทานข้าว โอเคออเดอร์นี่ มุมสั่งนั่งโต๊ะไหนก็เดี๋ยวจะมีน้องๆก็ไปดู อ่ะเราไปตรงจุดชมวิวนะ เอ๊ นี่ โอ้โห จุดชมวิว นี่เสาดีแท็กอ๋อฝั่งนู้นจะเป็นรีสอร์ทรีสอร์ทมีที่พักด้วย ลูกค้าเยอะเลยอ๋อเชื่อมกันสองฝั่ง เชื่อมกันสองฝั่ง โอเค มันเยอะเนี่ยเอออ่ะเพื่อนๆดูบรรยากาศแล้วกันนะครับเขาพับแพร่ โอเคอ่ะเราเราเดินมุมนี้มุมนี้ โอ้ต้นสตอมานี่เลย เก้าอี้เขาจะเน้นสีดำ เนาะโอเค อ่ะ คือรถจะจอดนะเข้าจังหวัดตรังก็กินข้าว ทานข้าว เป็นมุมสวยๆทะลุให้เพื่อนๆเห็นหลายมุมอ่าเพื่อนๆเห็นหลายมุมยาวไปตรงนู้นเลยต่อเชื่อม นู่นเชื่อมไปตรงนู้น โอ้นะครับ บรรยากาศสุดยอดสุดยอด ฝั่งนู้นก็เป็นภูเขา ต้นไม้ อ่ะ เดินหลายมุมนะนี่จุด คอนเทนต์เขาอะนี่นี่คอนเทนต์ พาเพื่อนๆดู คอนเทนต์ก็คือ นี่ กาแฟ เฮ้ย เดินนะครับอ่ะคอนเทนต์ เหล็กนะ ทำอย่างดีเลย เราเดินไปนู่นเลย เดินไปหามุม โอเค ภูเขาพับผ้ามาถึงแล้ว มาถึงแล้วมีบันไดไปหลายมุมเลย เอ้ย นี่ นี่บันไดเนี่ยเดิน คือให้ทะลุไปหลายมุมอ่ะเดิน เอียง เดินเอียงองศา องศา ครับพี่ขอโทษครับเชิญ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 อันนี้มาครั้งแรกด้วยงงงมันเดินยังไง อ๋อเลื้อยลงอ่ะเลื้อยไปเรื่อยๆเหรอครับโอ้ย โอ้เขาเลื้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เออเข้าใจทำเลย เขาเข้าใจทำเลยนะครับ โอ้เลื้อยไปนู่นเลยอ่ะ เลื้อยลงไปข้างล่างเลยไป อืม โอเคแหละเราอาจจะทำแค่มุมนี้ นะครับเอาแค่มุมนี้พอ เขาซ้อนกันสองลูก กี่ลูกอ่ะ เขาซ้อนกันสองลูกสามลูก ที่จอดรถรถ มาจอดได้เยอะแยะเลย ฝั่งนู้นเนี่ยสีขาวๆนี่รู้สึกว่าเป็นรีสอร์ทที่พักนะ อืมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา แต่ที่ตรงนี้มันเป็นของอุทยานหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้เจ้าของก็ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ก็เราเดินฝากฝากโน้นมาเมื่อกี้นะ เราเดินฝากโน้นมา เอ้ย ทางนู้นไปตังนี่แต่ที่คอนเทนต์นะ โอ้ยสามเสาเลยยักษ์ใหญ่คู่กันเลย ที่ไหนเอ่ยที่ไหนเอ่ยอ่ะ โอเคเพื่อนๆดูบรรยากาศ นะฮะ หลายๆมุมเขาพับผ้านี่ พี่ๆเขาก็มาถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน โอเค อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็ จะเดินกลับแล้ว โอเค พี่ก็ถ่ายรูปกัน โอเคเชิญครับพี่เชิญครับ เเราเดินกลับฝนจะตกแล้วเดี๋ยวเราเดินกลับเออเราจะเดินทางกลับเออเดี๋ยวคอนเทนต์สนุกสนุก โอเคอ่ะ เราอยู่ที่เขาพับผ้ารีสอร์ทเออหลายๆอย่างที่ข้างล่างจะเป็นแนว หินนะ โอเคไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอเคก็เพื่อนๆดูคอนเทนต์หลายๆมุม กาแฟอาหารมีทุกแบบนะฮะ รูปแบบของ โอเคอ่ะเราเดินทางกลับ เดินทางกลับแล้วฮะเพื่อนๆเห็นบรรยากาศ ของลูกค้าที่มาอุดหนุน โอเค เราเดินทางกลับแล้วฮะ มีต่อกันสองจุด โอเคอ่ะอีกมุมหนึ่ง อีกมุมนึงฮะนี่ รองรับลูกค้าได้เยอะอ่ะเรา เดินทางกลับทางเดิมนะฮะเราเราจอดอยู่มุมนู้น โอเคก็เป็นบรรยากาศ คอนเทนต์นะครับของป๋าจอร์จอินดี้ เราอยู่บนเขาแล้วเนี่ยเขาพับผ้า โอ้นี่บันไดก็เชื่อมหมดเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทเราเดิน มุมรีสอร์ท ห้องน้ำ กว้างขวาง ห้องละหมาด ห้องละหมาดก็มี แนวป่าพงไพร โอเค ลานจอดรถ กว้างขวาง เออเสาสัญญาณ โทรศัพท์เรียบพร้อม ตรงนี้จะเป็นมุมรีสอร์ทอ่ะ มุมรีสอร์ทอ๋อเป็นหลังๆเป็นหลังๆติดต่อ เออเข้าใจทำวะ เจ้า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 เออ เป็นอย่างนี้อ๋อข้างบนนี่คือชมวิวก็เป็นหลังอะ เพื่อนๆเห็นนะคือมันเป็นหลังอะ มันเป็นหลังถูกไหมแล้วข้างบนนี่ก็คือ ชมวิว สามารถบล็อกแอร์ได้ด้วยเนี่ย เออ มันยกสูงนะยกสูงแบบนี้ ยกสูง บ้านพัก ห้องน้ำ เออ เออ มีหลายหลังเลยนะเนี่ย โอเคเรามาถึงที่จอดรถแล้วนะฮะ แต่ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศหน่อย เขาพับผ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบร่วง เออ โอเค เขาพับผ้า รีสอร์ทรีสอร์ท เขาพับผ้ารีสอร์ท คืนเท่าไหร่จ๊ะ
สองพันแปดร้อย
สองพันแปดร้อยนะโอเคเท่ากันหมดไหม
เท่ากันค่ะ
เท่ากันหมดนะโอเค เออ สองพันแปดร้อย เอออ่ะเราถามน้องๆ เผื่อใครสนใจนะครับเมื่อกี้ถามพนักงานเออ มีคนมาพัก ตากอากาศบริสุทธิ์อ่ะ เอ้ย เขามีทำไฟพลังงานแสงอาทิตย์ด้วย คืนละสองพันแปดร้อยนี่โมเดลของบ้าน เขาพับผ้าเราขอถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปเพื่อนๆเห็นบรรยากาศ เดี๋ยวเรา ขอรีวิวหน่อยเนาะโอเคนี่แหละโอเค โอ้นี่หลังนี้ เราจองแล้ว นี่ยกสูงแบบนี้ โอเคนี่ทางนี้จองแล้ว จองแล้วจองแล้วสองพันแปดร้อยเดี๋ยวเรารีวิวเผื่อใครสนใจ จากกรุงเทพ โอเค อ่ะเขาพับผ้านี่ บรรยากาศสุดยอดรีวิวโดยป๋าจอร์จอินดี้ มีที่พักมีที่ทานอาหารมีที่ชมวิว นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่นี่นี่เสาดีแท็กเนี่ย เสาดีแท็กนี่สัญญาณ สัญญาณแรงแน่นอนนะโอเค สุดยอดสุดยอดนี่ ตอไม้จริงหรือปูนไม่รู้เนี่ย
ปูนค่ะ
ปูนใช่ไหมเนี่ยก็ทำแบบตอไม้โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับอ่ะ เราเดินทางกลับครับซิกมาโฟกันนี้ป๋าจอร์จอินดี้นะครับเข้ากระบี่ อ่ะ